มันเจ็บเหลือเกินกับความรักในครั้งนี้
ยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ perfect ขนาดนั้น
เป็นงานที่เจ็บปวด ทรมาน
เราพูดตั้งแต่เริ่มแล้วว่าผมไม่ใช่นักแสดงนะ
แต่เราพยายามจะเอาโลกสองใบมาอยู่รวมกัน
แต่น้อมรับทุกคำติชมแต่ก็เปิดโอกาสให้หน่อย
เป็นงานที่เจ็บปวด ทรมาน และมีความสุข น้องปายเก่ง น้องปายมีความสามารถ แล้วอยากให้เขาลองเข้ามาในโลกของกุ้งดูบ้าง โลกของเขาก็มีโลกที่สวยงาม กุ้งก็พยายามจะเข้าไปโลกของเขา แต่เราพยายามจะเอาโลกสองใบมาอยู่รวมกัน แต่มันยากไปไหมคะ7 เดือนกับสิ่งที่เกิดขึ้น กุ้งบอกว่ากุ้งรักน้องปายเหมือนเดิม แต่ว่าบางครั้งมันเจ็บเหลือเกินกับความรักในครั้งนี้
ตกใจ ตกใจแล้วก็ รู้สึกตกใจ ถามว่ารู้สึกไหมก็เราพยายามฟังเรื่อยๆเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็คิดภาพตามบางอย่างมันก็เป็นจุดด้อยของใบเองยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ perfect ขนาดนั้นแต่เรา ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแค่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำแต่ถ้ามันมีผลที่มันตามมาก็เป็นคนที่ก้มหน้าแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับก่อนที่เราจะแสดงซีรีส์เรามีการเวิร์กช็อปมาแล้วครับแล้วก็มีการเข้ากับ character ของตัวละครหลายๆตัวด้วยแต่ก็มันไม่ได้มี feedback กลับมาพอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คือเรามารับรู้วันนั้นวันเดียวเลย
ใช่ครับมันมี feedback แบบเล่นแข็งบ้างเล่นอะไรบ้างแต่เราพูดตั้งแต่เริ่มแล้วว่าผมไม่ใช่นักแสดงนะ
เราเรื่องแรก
อาจจะมีแข็งบ้างหรืออะไรบ้างแต่น้อมรับทุกคำติชมแต่ก็เปิดโอกาสให้หน่อยแต่ละฉากกว่าจะถ่ายผ่านมันใช้เวลานานมากแล้วก็บางฉากที่เราถ่ายไปก็ไม่ได้ออกใน part ของการทำงานของปายว่าไปทำงานทุกๆชิ้นมันอาจจะ ไม่ได้สมบูรณ์อาจจะไม่ได้ perfect แต่ถ้าปายได้ทำออกไปแล้วมันก็ทำเต็มที่ใน part นั้นอาจจะมีผิดพลาดอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบที่ หลายๆคนคาดหวังไว้แต่ปายก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วค่ะไม่รู้ว่ามันนอยไหมเพราะว่าตั้งแต่เราอยู่นี่มาเราเจอดราม่าเยอะมากจนแบบว่าก็ไม่เป็นไรถ้าวันนี้ มันทำไม่ได้ไม่ดีแต่วันข้างหน้าผมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินว่าวันนี้มันไม่ดีแล้วมันจะไม่ดีตลอดไปค่ะแฟนคลับนี่ มาให้กำลังใจเราอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญแบบว่าเห็นแบบบางคนเนี่ยไม่รู้จักป๊ายปายบางคนเนี่ย ไม่เคยเปิดใจให้กับปายเลยแต่ทุกคนมาให้กำลังใจโดยที่เขาบอกว่าครั้งแรกนะที่มาเม้นหรือว่าครั้งแรกที่แบบว่าส่งกำลังใจให้มันรู้สึก ขอบคุณนะขอบคุณที่เข้าใจในมุมเรามากๆขอบคุณจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหนในวันที่แย่มากๆแล้วแบบว่า ยังมีทุกคนอยู่ขอบคุณที่ในเวลาที่แบบว่า ไปโฟกัสตัวเองไม่ได้เลย แล้วทุกคนส่งกำลังใจให้ไปโฟกัสตัวเอง แล้วก็ทำให้ไปรักตัวเองมากขึ้นมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นเกราะ ป้องกันไม่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมากระแทกไปขอบคุณมากๆครับ